แล้วสวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมจะไปซื้อวัตถุดิบมาทำหมูกระทะกันครับ โอเค First ingredient we're gonna buy is at Lotus.
ไปเข้าไป
Mom, look, Mom, Mom, look.
เย้ ที่จะเอานะคะก็จะเป็นเต้าหู้อัคราอันนี้อร่อย เอากี่อันสองอันนะ เอาเต้าหู้อัคราอ๋อสามแพ็คโอเค
เอานี่ป่ะ ใช่ป่ะอันนี้ป่ะ
ใช่
Wait.
หนึ่งแถมหนึ่งค่ะโอเคอันนี้อัครา เต้าหู้ชีสครับเจ้าคุณชอบอันนี้มาก อันนี้อร่อยมากค่ะ
เฮ้ยหนู
จะเอานะคะที่เจ้าคุณกินเท่าไหร่ครับ
แปดสิบยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบาท
ที่นู่นก่อน
ลองอันนี้ก็ได้
เอาเลยใช่ไหมไม่ดูแล้วใช่ไหม
เอา เอาเหลืออันสุดท้าย ไปครับจ่ายตังค์เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้งหมดเท่าไหร่
กระปุกละหกสิบเก้าบาท
ทั้งหมด
อร่อยนะ
สองร้อยเก้าบาท
เดี๋ยวเราจะไปร้านถัดไปแล้วนะครับ ไปร้านซีพีในนี้
โอเคไปเลย นี่ เข้า ซี พีแต่ว่า
อันนี้เต้าหู้ชีส
มันเหมือนกันเอาไปแล้วซื้อไปแล้ว เราจะเอาเห็ดด้วยคือหมูกูกระทะแบบว่าสำเร็จรูปอ่านสิคะเอาเป็นงางา
อันไหน
หมักงาล่าง เขามีหลายรสนะทุกคนจะมีน้องคุณปิดสิลูก อ่าใช่ปะดิ
นี่
เออหมักงานะคะก็ เราจะมีสามชั้นสไลด์อยู่ข้างในเดี๋ยวพอหยิบให้ดูนะ นี่อันนี้คือสามชั้นสไลด์ค่ะ และนี่นะคะ ก็เกือบ <laughs> แต่ที่บอกว่างบประมาณหนึ่งพัน ไปค่ะเดี๋ยวไปเตรียมวัตถุดิบกันเนาะ นี่คือกระทะนี่คือ แถมหนึ่งพอดีเลยแล้วก็ แล้วก็มี อันนี้ลดราคา ทั้งหมด น้ำจิ้มนะคะอันนี้ไม่ได้ซื้อที่บ้านปลูกบาร์บีคอนค่ะทุกคนนี่เปิดกินแล้ว หยิบกันไว้นะ น้องกะหล่ำปี วิธีการหั่น เขาเรียกว่าหั่นบรอกโคลีไม่ให้แตกนะคะ อย่าหั่นลงไปแบบนี้ เราจะเห็นตรงบริเวณนี้เดี๋ยวพอเอามีดเล็กให้ เห็นไหมคะ เราแค่แบบว่าตามร่องแล้วเราฉีก มันจะไม่แตกเห็นไหม แล้วเราฉีกเอาอย่างนี้นะคะ จะเอาเล็กเอาใหญ่แค่ไหนก็ฉีกเอา แต่ถ้าไปหั่นยังไงก็แตก พลอยทำให้ดูนะ สมมตินะ หั่นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะ ยังไงมันก็แตกมัน เราแค่ ฉีก ตามร่องของเขาแค่นั้นเอง เนี่ย นี่ ก็ล้างให้สะอาดหลายๆอย่าง ล้างผัก ก็ นี่ น่าทานไหม เอากลับมาแล้ว น่าเจี๊ยบ อันนี้คือเซต หมูกระทะนะคะยังไม่เสร็จยังเหลืออยู่ทุกคน ของทุกอย่างไม่เก็บหมด น่าทานไหม แล้วเดี๋ยวเราหมูละลายแล้วเดี๋ยวมาจัดจานให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ ประมาณครึ่งหนึ่งก่อน มันเป็นสำเร็จอย่างนี้มาเลยนะทุกคนคือดีมาก ยังต้องเหลืออีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ก่อนเผื่อ สามชั้น แบบนี้แล้วก็เรียงลงไปเลย
เดี๋ยวรอเอ็กมาก่อน ทำอะไรเขาบอกป่านเหรอ
จะปั่น
อ๋อทำรีวิวใช่ไหมแต่ละเสียงดัง
ทำรีวิว นี่นะคะแล้วก็เครื่องอเนกประสงค์ของเราใส่พริกใส่กระเทียม ทุกคนดู ง่ายเนาะมันมีเครื่องงอเครื่องมือเครื่องไม้เห็นปะไม่ต้องมานั่งสับให้มือเหม็น ไว้ ก็หั่นพริกต่อไปจ้า กระปุกเดิม เนี่ยพริก พริก เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะตอนสอง เก็บใส่ตู้เย็นก่อนเลยกระทะใช่ไหม ทุกคนเอาไปกินมื้อหน้าได้เยอะที่เรากินกันทั้งหมดสี่คน
อันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้กล่องอะไรนะ
ใช้กินหมูกระทะกัน ซีกรูทนนะเราใช้มาสองสามปีสามปีสามปี
หลายปีแล้ว
น่าจะเกินตั้งแต่เจเปิลอยู่
ใช่
อ่าแล้วก็นี้เป็น กระทะ กระทะเคลือบเขามีแยกขายนะถ้าเกิดแบบบางทีใช้ไปนานๆมันหลุดมันร่อนมันลอกมันเลี่ยน <laughs> นี่ก็คือแก๊สกระป๋องแก๊สกระป๋องตกกระป๋องเท่าไหร่ที่ว่า
สามสิบ
ประมาณสามสิบบาท
สามสิบห้าบาท
แต่เราใช้ไม่หมดกระป๋องเนาะครั้งนึงอะ
ซื้อที่ไหน
ชั่วโมงกว่า
ที่ถูกที่นั่นแหละ
ชอเดี๋ยวพลอยแปะพิกัดไว้ให้เลยแล้วกันครบชุดเนี่ยนะใครอยากได้ก็ ไปจิ้มลิงก์ข้างล่างนะคะถูกจริงเพราะเก็บคงเก็บโค้ดอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเดี๋ยวเราจะ
เรา จุดให้เขาดูก่อนไหมล่ะแต่จริงๆคนกินหมูกระทะเขาก็เคยเห็นอยู่แล้วนะ
นี่เห็นปะไฟแรงอะเดี๋ยวไฟอ่อนไฟอะไรปรับได้ตรงนี้เห็นไหม ชาบงชาบูหมูจุ่มอะไรได้หมด นี่ เดี๋ยวพลอยกำลังจะไปซื้อหม้อที่เป็นแบบว่าแบ่งครึ่งอะพออยากได้แบบนั้น
อ่ะหนูจับเองแล้วกันนะ
เห็นปะ
หนูไปนั่งกับลูกหนูเอง
มะหมูกระทะ น่ากินเลยทุกคนแล้วก็น้ำจิ้ม <laughs> นี่ก็มีขายใน Shopee แต่เขาเปิดเป็นรอบๆข้าวของเจ้าคุณ เดี๋ยวใส่น้ำซุปแล้วก็อันนี้คือผักนะคะ เดี๋ยวตักน้ำซุปใส่ เรียบร้อยน่ารับประทานมากทุกคนจ๋า
นั่งฝั่งนี้
นั่งกับแม่นั่งกับโก
นั่งกับแม่
คนนั้น สองคนนั้นทำอะไรเรากินหมูกระทะเหรอคะ
บ้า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 
เรากินหมูกระทะเหรอคะ
จ้าละ
นี่นะก่อนติให้โกใส่น้ำให้เรียบร้อยก่อน
เอาไปนั่งลูก
อย่างแรกคาโบนาร่า เดี๋ยวได้ปะ เขาไม่เดี๋ยวเป็นคนทำ
ระวังมือแล้วกัน ก่อนไอเห็ดอย่าเพิ่งลง
หืม
เห็ดอย่าเพิ่งลงใช่เอาพวกอันนั้นแข็ง
โอเคเอาแครอท
เอาแครอทกับพวก
แครอทอยู่ไหน
ไม่มีแครอท
อุ้ยร้อนนิดนึงไม่เป็นไรหรอก ไหน
เต็มเต็มเลยอ่ะ ไม่กล้าถ้าคุณจะเอาอันนี้
หมูคุณชายอ่ะ
ใช่คุณชายเป็นคนอยากได้ นี่ไงชีส
อันนี้คืออะไรชีสอาบซาบ อาบซาบ
กินเลยกินเสร็จเดี๋ยวพาเต้น เต้นเพลงนั้นน่ะที่ร้องอ่ะ
อาบซาบ
ใช่กำลังดัง
เจ้าคุณต้องนั่งฝั่งนี้มั่ง
มานั่งตรงข้ามกู
เพราะว่าจะได้โดนพัดลมไงนั่งตรงนั้นมันไม่
มีแต่คนรักอ่ะ
น้อง บ๊อบเมาแล้ว
เราชายเรือตาเหรอ
แล้วก็
ไอ้หมาเขาโกกระโดด
ตอนนี้ โอ้ยแบบ
ไม่ใช่แม่กระโดด
นั่นนะแล้วคุณไปเอากระดาษทิชชู่ในบ้านมา
ใจเย็นๆลูกต้องใช้เวลาย่าง หมูทนไม่ไหวแล้วเหรอร้อนสิ ตัวไม่ยอมขึ้นจากเตา
เอาไอ้นี่ได้ปะ
ครั้งแรกไม่เคยซื้อแต่ว่ามันเห็นลดราคาก็เลยลองดูเป็นเบคอนแฮมอะไรสักอย่างเนี่ย อ่ะอร่อยทุกคนเจ้าคุณ confirm ก็คุณกินอยู่ ตัวลวด
มันใช้น้ำมันเยอะ ดีไหม
นั่นเหรอ
หนึ่งเออ
Enjoy eating, everyone.
อย่าลืม
กด like and subscribe นะครับ อืม